อุ้ยมันน่ารักมากเลยอ่ะเธอ
<laughs> อะไรเนี่ยเธออยู่ๆจะมากอดอะไรเนี่ยอุ้ยเจ็บ สวัสดีจ้า สวัสดีจ้า สวัสดีจ้า
สำหรับนี้คือชุดนะครับ เซ็ตชุดน้ำตาลหมานอีหลี
มันเป็นสีดำค่ะหนู
ก็ฮะน้ำตาลอันนี้สีดำเหรอ
ชุดดำอะไร
อันนี้สีดำเหรอ
ชุดเสื้อดำอะไร
เส้นดำก็ต้องหำเขียวแล้วถ้าเป็นอย่างเงี้ย เฮ้ยแมวตีกันแล้ว
อีกแล้วเหรอ ชุดเสื้อดำหำเขียวอีกแล้วเหรอ มันอะไรได้อีกชุดนี้นะคะ ชุดนี้นะจ๊ะคือชุด เซ็ต
ครับ
สีดำ คนใส่เลยน่ารัก ใครเอาไปใส่ก็น่ารักค่ะ คุณพี่ คุณแม่ คุณน้า คุณพ่อ คุณลุงนะคะ เป็น free size เหมือนกันค่ะ รอบอก เยอะมาก รอบอกได้ถึง 46 แบบปัง เอวนะคะ ยืดได้
คือแบบ free size นะตัวนี้
free size เอวยืดได้
ได้ถึงไหนได้ถึงไหน
ยืดได้ตั้งแต่ 25 ถึง 50 25 ถึง 50 รอบขา
ซื้อไปเลยครับ
ได้ถึง 30
อย่างเยอะเลยตัวเท่าไหร่หนูตัวเท่าไหร่หนูบอกราคาเข้าไป
เดี๋ยวบอกรายละเอียดก่อน สะโพก 58 ถึง 60 ชุดนี้สวย F เลยค่ะ เดี๋ยวหนูบอกรายละเอียดก่อนนะคะ
อ่ะ
ชุดนี้หนูเอามาเยอะมาก ทุกคนไม่ต้องแย่งกัน สามารถพิมพ์ F มาได้รัวๆ
มีกี่ตัวมีกี่ตัวหนูบอกเขาไป
4,500 กว่าตัว
เฮ้ยเอาดีๆเอาละ
โอ้โหเดี๋ยวนี้เบอร์กระโหลกแล้วเหรอ
เอาแบบ มาก็แบบว่า พูดดีๆสิคะอย่างเงี้ย
10 ตัว
ฮะ
19 ตัว
อันนี้เอามา9ตัว
กี่ตัวปะ
เพราะว่าเราเป็นคนพิมพ์ไม่มีอะไรถึง10ตัวสักอย่างหรอก เดี๋ยวเราเข้าไปดูให้
ไม่ใช่ ตัวอันนี้10 ตัวอยู่
ไม่ถึงไม่มีตัวไหน10ตัว
แก้ให้หน่อยได้ไหม
มี10ตัว
มันมา10 ตัว
แล้วมัดย้อมลายจุดอ่ะมี10ตัวจริงไหมมี9ตัวจริงไหม
มี9 ตัว
อันนี้มีกี่ตัวนะ อันนี้ดำใช่ไหม
อ๋อ มี5 ตัวถูกแล้ว
5ตัวโอ้ย
ค่ะ หนูขอโทษค่ะ
กินข้าว อ่ะขายของต่อลูก <laughs> เท่าไหร่ตัวแค่นี้
สะโพก 58 ถึง 60 ความยาว 38 ถึง 39
อ่ะ
ที่มาไม่ทันเดทเสียใจไม่เป็นไรค่ะ เดี๋ยวหนูใส่วนให้ และ ชุดเซ็ตอันนี้ ขายใน ทุกคน วันนี้ที่มีนเอามา2แบบ แบบละราคาเลยค่ะมีแค่2ราคาอ่ะเอาง่ายๆมีแค่2ราคา ถ้าชุดเซ็ตแบบนี้ที่ไม่ใช่ชุดเดรส ชุดเซ็ตคือมีเสื้อแยกกันเสื้อนี้หน้าสั้นหลังยาว หน้าสั้นหลังยาวแบบสบายๆ แล้วก็เป็นกางเกง แล้วแต่อยากใส่ นะคะขายในราคา370 บาท
นี่นะ
ถูกต้อง ไปซื้อเสื้อแยกก็200กางเกงก็200
ขาย340อ่ะ เราใส่ได้ไหมเสื้อแบบนี้
ได้
จริงป่ะผู้ชายก็ใส่ได้เหรอ
เธอใส่ปะล่ะ
เอาดีๆมันก็จะโชว์พุงดิ
ใส่ได้เธอไป ไม่โชว์เธอเอาขึ้นมาดิเอาขึ้นมาอีกหน่อยนึงดิ ใครจะเอามีทั้งหมด3สี สีนี้คือสีดำ เดี๋ยวเอาอีกสีมาให้ดู เดี๋ยวเอาอีก2สีมาให้ดู
กินของไปน้ำขายของไปน้ำมันที่อย่างครับพี่น้องครับใครอยากได้นะครับผม พิมพ์รหัสตามที่เราปักหมุดไว้เลยนะครับเดี๋ยวเราจะโชว์ให้ดูทุกตัวนะครับ สามารถกดแล้วดูได้เลย
มีทั้งหมด อยากได้เสื้อแบบที่เนาะมีคนใส่คู่กับน้องเน็กจัง หนู นะคะ อันนี้เป็นสีดำนะคะ ส่วนอันนี้เป็นสีเขียว เดี๋ยวจะให้พี่เน็กใส่ให้ดูสีเขียวเดี๋ยวมีก็ใส่ให้ดูเหมือนกัน ส่วนอันนี้เป็นสีน้ำตาล ดำเขียวน้ำตาลนะคะใครจะเอา F ซอโซดอเด็ก ก็คือเซ็ตดำ1ใครจะเอาสีเขียวคือซอโซ่ขอไข่1ก็คือ เซ็ตเขียว1ใครจะเอาสีน้ำตาลพิมพ์ซอโซ่นอหนู1ก็คือเซ็ตน้ำตาล1ใครจะเอาสีดำพิมพ์ซอโซ่ดอเด็ก1แปลว่าเซ็ตดำ1นะคะ พิมพ์มาได้จริงๆอ่ะมีเราอยากให้เธอใส่สีนี้เว้ย ซึ่งเอามาตัวเดียว ใส่ให้พี่น้องดูก่อน
สีครามเหรอเนี่ย
มีซับในไหมคะไม่มีซับในแต่ไม่บางค่ะ ผ้า มินพูดด้วยความสัตย์จริงว่าผ้าเบาสบายมากแต่ไม่บางค่ะ ผ้าเบาสบายจริงๆผ้ามันทิ้งตัวแต่ไม่บางค่ะ เนี่ยกางเกง
แก้ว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 
ไม่มีซับในค่ะ ใครจะมีทั้งหมด3สี นะคะหรือใครฟังไม่ทัน กดไปดูตรงนี้เลยค่ะที่ปักหมุดไว้ให้นะคะใช่แล้วนะคะ
ใช่ อันเนี้ยที่มีนใส่อยู่เรียกว่า
ชุดเซ็ต
ชุดเซ็ตนะครับ
เราก็เลยจะตั้งรหัสเป็นซอโซ่ ตามด้วยสีนั้นๆแล้วก็ตามด้วยเลข 1นะคะ
ครับ โดยทั้งหมดจะมี3สี สีที่มีนใส่อยู่คือสีดำครับ สีนี้จะเป็นสีน้ำตาล และสีนี้จะเป็นสีเขียว
ใช่ค่ะพิมพ์ซอโซ่ดอเด็ก1ซอโซ่ขอไข่1ซอโซ่นอหนู1พิมพ์อะไรจ้ะพี่เน่ใส่นี่ให้ดูหน่อยได้ไหม อันนี้เป็นสีเทาไม่ได้ออกมา โคตรเท่ ทุกคนในนั้นนพรโจหาม
จะมาโชว์หำอะไร เธอก็ว่าไปพี่น้องเขาก็เข้าใจเราผิดหมดอ่ะ
F มาได้เลยทุกคนไหนใครบอกอยากได้ก็ F ให้หนูสิ
โอ้ยเดี๋ยวนะ
ไหนใครบอกอยากได้ก็ F ให้หนูสิ
กด F มาแล้วครับไม่ต้องแย่งกันไม่ต้องแย่งกันพี่น้องไม่ต้องแย่งกัน
รอบอกได้ถึง46เอวได้ถึง50รอบขา30สะโพกได้ถึง60ค่ะ ยาว38ราคา370 บาทลืมบอก
ทั้งหมดเลย
พี่อยากได้เดทใช่ไหมได้ค่ะเดี๋ยวหนูหลังจากนี้หนูสลับใส่เดทให้ดูนะจ๊ะ นะจ๊ะนะนะ
โอ้ เรารู้แล้ว เนี่ยเธอมันเป็นอย่างนี้
อ๋อเหรอ
มันจะเป็นอย่างนี้มันดึงขึ้นไม่ได้
แต่ก็ขึ้นมาสูง
<laughs> มันกะหัดหำ เนี่ยมันก็จะเป็นอย่างซี่ คำผู้ใส่ใส่บ่ได้ดอกเฮ้อบ่คือดอก เธอก็จะให้ฉันใส่ไปอย่างซี่บอก เธอจะให้ฉันใส่อย่างซี่ไปเต้นแบบ
เออไปอุ้ยเซ็กซี่นะแม่โชว์เอวอยู่นะแม่
เฮ้ยเธอก็เท่เหมือนกันนะเนี่ย
เออ
เราก็เป็นแบบผู้ชาย สไตล์ใหม่ไง
มีอะไรมากำกับให้เราแต่งตัวไม่มีเราอยากใส่อะไรเราก็ใส่ในคลิปโพสวดเราก็ใส่
ไม่มีใช่ใช่ สวดทำไงเนี่ยแบบ
โอ้ซิกแพค
ก็คือใส่ชุดนี้ไปคอนเสิร์ตเธอ
อุ้ยขอบคุณค่ะมีเอ็มมาแล้วขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
อ๋ออยากได้แบบนี้แต่ไม่เอาโชว์พุงว่าพุงใหญ่เหรอเดี๋ยวหนูไปหามาให้อันนี้หนูมีแค่เซตแบบ จริงพี่น้องคะจริงๆถ้าเป็นพี่ผู้หญิงอ่ะเราดึงเป้าอ่ะมันยาวมากเป้ามันยาวนะเราดึงขึ้นมาได้เราดึงเข้ามาปิดพุงแต่ว่า นฤพลมัน มันด้วยความเขาเป็นผู้ชายแล้วพอเขาดึงขึ้นสูงมันแปรดอะค่ะนิดนึง
มันแบบ มันใหญ่พี่น้องพอมันใหญ่ปุ๊บมันแบบ มันเบี่ยงออกซ้ายออกขวานะครับมันก็เลย
มันแปรดนิดนึงค่ะเขาเลยไม่กล้าดึงสูง
ครับแนวแบบว่ามันใหญ่นะครับพี่น้องครับมันก็เลยแบบดึงขึ้นมันแบบ
มาเดี๋ยวหนูจะใส่ชุดอื่นให้สีอื่นให้ดู
เธอจำคำเราไว้เลยนะสักวันหนึ่งนะเธอ
ทำไม
เมื่อไหร่ที่โควิดซาแล้วเราไปออกงานคอนเสิร์ตนะ เน็คนฤพลจะใส่ชุดนี้ไปร้องเพลง จริง
ใช่เหรอ
ได้ดิ เธอคิดดูดิว่าเราไปร้องเพลงแล้วเราแบบเหยียบมอนิเตอร์อย่างเงี้ยเธอ ขอให้สมมูเจ้าอยู่แดงนี้แสดง เยี่ยมครับ
อ๋อ
โอ้โคตรเท่เลย นี่แหละครับ ผู้ชายก็ใส่ได้นะครับสำหรับผู้ชายที่มั่นใจนะครับผมที่คิดว่า ตัวเองไม่มีพุงนะครับสามารถ F ไปได้เลยนะครับผมเป็น free size ทุกรุ่นนะครับนี่ที่เน็กใส่อยู่เป็นเสื้อผู้หญิงนะครับผมแต่ว่ามีตาบังคับให้เน็กใส่นะครับเน็กก็เลยใส่ให้พี่น้องดูนะครับผมเนี่ยเป็นชุดแบบนี้สามารถซื้อไปให้แฟนใส่ได้นะครับผมหรือผู้หญิงคนไหนต้องการที่จะแกล้งแฟนนะครับผมก็ซื้อให้เนื่องในวันเกิดได้นะครับผมกล้าการันตี 100% เลยถ้าแฟนไม่โกรธเนี่ยเอาค้อนมาทุบหัวผมได้เลยซื้อชุดอะไรมาเนี่ยที่รักเขาก็จะถามแบบนี้นะครับอุ๊ยชุดนี้คือ
อุ้ยน่ารักว่ะ สีโอ้ย อย่าเวอร์ได้ไหมขอร้องขอหนึ่งอย่างเลยอะ อย่าเป็นคนเวอร์
<laughs>
เนี่ยสีเขียว น่ารักว่ะเดี๋ยวขออันนี้มาผูกได้ปะ เนี่ยมินก็มีมินมีสายนี้สีเขียวพอดี
โอ้โหขายไหมล่ะสายสีเขียวด้วยเนี่ย เธอหิวข้าวไหมเดี๋ยวเราไปตักข้าวมาให้อีก
หิวอยู่
เดี๋ยวเราไปตักมาให้อีกนะ
ซอดอหนึ่งอ้าปังมากเลิศมาก
ดีมากนะครับผมสินค้าแต่ละตัวพิมพ์เข้ามาเรื่อยๆเลยนะครับผมถ้ามันไม่เด้งขึ้นไปแสดงว่าหมดแล้วนะครับแต่สินค้าแต่ละตัวมีประมาณขั้นต่ำ4ตัวนะครับลองพิมพ์มาเลยสมมุติมีคนพิมพ์ก่อนหน้าเราสมมุติว่าอยากได้เดรสสี น้ำตาล นะครับ สมมุติว่าพิมพ์มามีคนพิมพ์ก่อนหน้านี้นะครับผมก็สามารถพิมพ์มาซ้ำได้นะครับผมเพราะว่าสินค้าแต่ละตัวมีขั้นต่ำอย่างน้อยๆ4ตัวครับมีมากสุดถึง9ตัวครับพี่น้องครับสั่งกันเข้ามาได้เรื่อยๆเลยนะครับ
ไม่ หนูมีเยอะทุกคนค่ะอันนี้คือมินอะเอามาขายเอามาเยอะเพราะฉะนั้น F ได้ใครอยากเอา F เลยค่ะ อุ๊ยเธอมันเจ็บ
น่ารักไง
เธอชอบทำแรงๆอ่ะ
<laughs> มันน่ารักไงก็หยอก
มันเจ็บ
ไงโอเค โอ้มาเลยคือมาเลยคือปวดหายแต่ หายยัง
F มาได้ใครจะเอาชุดนี้พิมพ์โซโซขอไข่1
สีนี้ ซอโซ่คอไข่
ถูก ก็คือเซตเขียว
อ๋อ
ชุดนี้ใช้งามอย่าขายอย่าขายขายค่ะหนูเอามาขาย <laughs> หนูเอามาขายค่ะ ใช่ค่ะไม่หนูเอามาขายค่ะเพราะฉะนั้นถ้าพี่น้องอยากได้พี่น้อง F ได้เลย F เลย F ช่วยหนูค่ะ <laughs> ช่วยหนูซื้อค่ะ น่ารักว่ะ หนูจะหลอยเก็บไว้ตัวหนึ่งดีปะ สีเขียวนี้นะจ๊ะซอโซ่ขอไข่1ค่ะใครเอาพิมพ์มาเลยนะคะ เล็กอะอยากได้มันเล็กหรอ อ๋อค่าส่ง40 บาทค่ะ
ค่าส่ง40 บาทครับตัวที่2 10 บาทครับผม
ใช่ค่าส่ง40 บาทตัวถัดไป10 บาทค่ะชุดเซตนี้นะคะในราคา370เท่ากันหมดเลยค่ะ
ครับ
เดี๋ยวหนูไปเปลี่ยนอีกสีนึงให้ดู
สวยมากสีเขียวว่าสันถูกต้องแล้วครับพี่บันเทิง F ไปให้แฟนเลยครับผม ใส่นี่รับรองว่าโอ้ยให้เพิ่นใส่ก่อนนอนครับพี่น้องครับมันจังสี
F 300ต้องพิมพ์นี่พี่เขาพิมพ์ F ราคามาบอกวิธี
อ๋อ F ราคา
พี่เขาหน่อยครับ
พี่อรัญญานะครับผมพี่อรัญญาฟังเน็กนะพิมพ์รหัสของมันนะครับผมถ้าอยากได้สีเขียวที่มินตาใส่นะครับผมพิมพ์ซอโซ่ขอไข่ตามด้วย1ครับ ซอโซ่ขอไข่ตามด้วย 1ไม่วักครับติดกันเลยนะครับผมซอโซ่ขอไข่1จะได้เสื้อชุดจะได้ชุดเช็ด
วักไหม
เซ็ตจะได้เซ็ตชุดสีเขียวที่มินตาใส่เมื่อกี้
ชุดเซ็ต ชุด
ชุดเซ็ตที่มินตาใส่เมื่อกี้
<laughs> สีเขียว
นะครับ สีเขียวนะครับ
<laughs> กูอยากหัวพอขาเด้อีพออีแม่ เออ
เต้นแก้เขิน เต้นแก้เขิน
สุดเซ็ต
สุดเซ็ต
พิมพ์มาเลยจ้ะใครอยากได้ราคา370 บาทค่าส่งเริ่มต้น40 บาทตัวถัดไปตัวละ10 บาทนะจ๊ะ
เธอว่าเราฟ้อนสวยไหมล่ะ เป็นพระเอกหมอลำได้ปะ
เฉยเฉยเฉยๆแล้วว่ะ อุ้ยอุ้ย เดี๋ยวนี้นะทำร้ายร่างกายว่ะ
หุ่นดีแล้วน้องมีนไซส์อะไรครับ free size ครับทุกคนครับ free size